วันนี้พ่อและเด็กจะมา ซ้อมฝึกฝีมือกันหน่อยสิ <laughs> อ่าเตรียมตัวพี่จะรีบพร้อม พ่อพร้อม พี่เอาพร้อม โอเค เตรียมตัวระวังอ้าวหนึ่งสอง go ไปแล้วครับพี่น้องออกตัวช้ากว่าเพื่อน ไปครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วพ่อออมมือหรือเปล่าเนี่ย พ่อออมมือหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อออมมือพ่อออมมือถึงแล้วครับถึงแล้วโอ้ยพ่อแพ้เด็ก <laughs> ทำไมพ่อแพ้เด็กพ่อออมมือเฉยๆไหน เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเก่งละเริ่มเก่งแล้วครับ <laughs> ไอ้จะรีบชูสองนิ้วสิเยี่ยมไหม สู้ไหมโอ้โหพ่อแพ้เด็กพ่อออมมือเปล่าพ่อหลายรอบแล้วพี่หูล่ะพี่เมาล่ะ <laughs> อ่ะก็ยังดีนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเด็กที่เริ่มมาเล่นจริงจังได้เท่านี้ก็โอเคแล้วครับฝึกต่อไป ยังต้องปรับปรุงท่าอีกเยอะ แต่ก็พอได้แล้วลอยตัวในน้ำได้แล้ว โอเคไหม โอเคไหมลูกพี่ <laughs> โอเคไหมพ่อ พ่อนี่ หมดแรงเร็วมากพ่อไม่ค่อยออกกำลังกาย <laughs> พี่หูพี่เมา กูดกูดโอเค